เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่าพลังอะไรกันนะ ที่มันจะสามารถเปลี่ยนโอ้โหปีศาจร้ายๆเนี่ยให้กลายเป็นคนที่เลื่อมใสศรัทธาได้ วันนี้แหละครับเราจะมาหาคำตอบกันในเรื่องราวที่ต้องบอกว่าคลาสสิกมากๆเลยจากอาฬวกสูตรครับ เรื่องมันเริ่มที่เมืองเมืองหนึ่งครับ ชื่อว่าอาลวี แต่เมืองเนี้ยไม่ได้สงบสุขเลยนะ เพราะว่ามันถูกปกคลุมไปด้วยเงาของความกลัว ความกลัวที่มาจากข้อตกลงที่บอกได้เลยว่าไม่มีใครอยากจะทำสัญญาแบบนี้แน่ ๆ ก็เพื่อจะให้เมืองมันอยู่รอดต่อไปได้นะครับ พระราชาก็เลยไม่มีทางเลือก ต้องทำสัญญาที่มันแบบโหดร้ายมากๆ กับยักษ์ตนหนึ่งที่กินคนเป็นอาหาร ชื่อของมันคืออาฬวกะครับ แล้วเดิมพันในสัญญานี้คืออะไรน่ะเหรอครับ ก็ชีวิตของชาวเมืองนั่นเอง แล้วสัญญานี้มันดำเนินมานานถึง 12 ปีเต็มๆเลยนะครับ เป็น 12 ปีที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน พรากชีวิตคนไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ จนถึงขนาดที่ว่า พอได้ยินเสียงเด็กร้องแวะขึ้นมาเนี่ย แทนที่จะดีใจกลับกลายเป็นสัญญาณแห่งความตายไปซะอย่างนั้น เอาละครับ เรามาดูกันที่ต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้กันก่อนเลย ยักษ์อาฬวกะ ผู้ดุร้าย คือตอนแรกเนี่ยนะครับ พระราชาก็ส่งนักโทษประหารไปก่อน พอหมดก็ส่งโจรไปแทน แต่พอมันไม่มีโจรเหลือแล้ว คราวนี้สิครับจำใจต้องส่งทารกไป คือความต้องการของยักษ์ตัวนี้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ ครับ จนเรื่องมันมาถึงจุดที่วิกฤตที่สุดของเมืองแล้ว เมื่อคนที่เหลืออยู่ให้ส่งไปเป็นเครื่องสังเวยคนสุดท้าย ก็คือ พระโอรสของพระองค์เอง โอเคครับ ในขณะที่เมืองอาลวีกำลังจมอยู่ในความมืดมิดเนี่ยนะ มันกำลังจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นครับ กับพุทธภารกิจยามเช้าตรู่ ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เป็นการวางแผนมาอย่างดีแล้ว เพื่อให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญได้ยังไง เราต้องมาดูพุทธกิจ 5 อย่างของพระพุทธองค์กันก่อนครับ จะเห็นเลยว่ากิจวัตรของพระองค์เนี่ยมีแบบแผนที่ชัดเจนมาก แล้วก็ในช่วงสุดท้ายของคืนนี่แหละครับ ปัจฉิมยาม ตั้งแต่ตี 2ถึง6โมงเช้า ช่วงเวลาที่เงียบสงบที่สุดนี่เอง ที่ชะตาของเมืองอาลวีกำลังจะถูกพลิกไปตลอดกาล คือในช่วงปัจฉิมยามนี่แหละครับ ที่พระพุทธองค์จะทรงตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุหรือก็คือดวงตาแห่งปัญญา แล้วสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความทุกข์ของชาวเมืองอาลวีนะครับ แต่พระองค์ทรงมองทะลุไปไกลกว่านั้น ไปจนถึงศักยภาพบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ แม้กระทั่งในใจกลางของความมืดมิดที่สุด แล้วทรงเห็นอะไรบ้าง โอ้โห นี่คือสิ่งที่น่าทึ่งมากครับ คือพระองค์ทรงเห็นเลยว่า ถ้าไปโปรดยักษ์อาฬวกาตนนี้เนี่ยนะ ยักษ์เองก็จะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันได้ ส่วนเจ้าชายที่กำลังจะถูกสังเวย ก็จะบรรลุเป็นพระอนาคามีได้เหมือนกัน แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีสรรพสัตว์อีกตั้ง 84,000 ชีวิต ที่จะพลอยได้เข้าใจธรรมะไปด้วย คือมันเป็น domino effect ครั้งใหญ่เลย ทีนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วพระพุทธองค์ทรงรู้ได้ยังไง ทรงมั่นใจได้ยังไงว่าจะสำเร็จทั้งที่ต้องไปเจอกับยักษ์ที่ดุร้ายขนาดนั้นคำตอบมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า ทศพลญาณ หรือพลังแห่งการหยั่งรู้นี่แหละครับ ใช่เลยครับ ที่ว่าพระพุทธองค์ทรงรู้ว่าจะสำเร็จได้ยังไงเนี่ยคำตอบมันก็อยู่ในพลังพิเศษชุดหนึ่งครับ เป็นพลังทางปัญญาที่เรียกว่า ทศพลญาณ ซึ่งเป็นญาณหรือความรู้10ประการ ที่มีเฉพาะในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ต้องขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะครับว่าทศพลและญาณเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์คาถาอะไรเลย แต่มันคือสุดยอดของพลังในการวิเคราะห์ คือความสามารถในการมองเห็นภาพรวมของเหตุและผลได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้พระองค์ทรงเข้าใจในทุกมิติของสรรพสัตว์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบัน หรือแนวโน้มในอนาคต คือรู้แบบทะลุปลุกโปร่งจริง ๆ แล้วญาณที่สำคัญมากๆในเคสนี้เลยก็คือ นานาธิมุติกตาญาณที่ทำให้ทรงรู้อัธยาศัยของแต่ละคน หรืออินทริยปโรปริยตญาณที่ทำให้ทรงรู้ว่าใครมีอินทรีย์แก่กล้าแค่ไหน ใครพร้อมที่จะตรัสรู้แล้ว ซึ่งญาณพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้พระองค์มองเห็นเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ที่มันซ่อนอยู่ลึกๆ ภายใต้เปลือกนอกที่โหดร้ายของอาฬวกยักษ์ และที่สำคัญคือ ทรงรู้ว่าเมล็ดพันธุ์เนี้ยมันพร้อมที่จะงอกงามแล้ว และเมื่อทรงเล็งเห็นแล้วว่าโอกาสมันมีอยู่จริง พระองค์ก็ไม่ทรงลังเลเลยครับนำไปสู่การเผชิญหน้าและการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ โดยพระองค์ทรงตัดสินใจเสด็จดำเนินด้วยพระบาทเปล่า เป็นระยะทางถึง 30 โยชน์เพื่อไปหายักษ์ตนนี้ถึงที่ถ้ำเลย ลองดูการเปลี่ยนแปลงสิครับ คือก่อนที่จะได้ฟังธรรมเนี่ยอาฬวกะ เป็นยักษ์ที่ดุร้าย หยาบคาย ไม่มีความเคารพในพระรัตนตรัยเลยแม้แต่น้อย แต่พอได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์เท่านั้นแหละ โอ้โห จากยักษ์ร้ายกลายเป็นผู้อ่อนโยน จากคนที่ไม่เคารพใคร กลายเป็นผู้ที่เทิดทูนพระรัตนตรัยไว้เหนือสิ่งอื่นใด และจากนักฆ่าก็กลายมาเป็นผู้ที่มุ่งมั่นในเส้นทางแห่งการตรัสรู้ มันคือการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือไปหลังมือเลยจริง ๆ ครับ การเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในใจนะครับ แต่มันแสดงออกมาเป็นการกระทำและคำพูดด้วย อาฬวกยักษ์ถึงกับเปล่งวาจาออกมาเองเลยว่า บัดนี้ข้าพเจ้าจะเที่ยวไปจากบ้านสู่บ้าน จากเมืองสู่เมือง เพื่อทำการนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณแห่งพระธรรม คือเปลี่ยนจากผู้ทำลายมาเป็นผู้ประกาศศาสนาเลยทีเดียวครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่ามันมี domino effect ตามมา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันน่าทึ่งยิ่งกว่าที่เราคิดอีกครับ และตัวเลขนี้ก็คือคำตอบครับ 84,000 นี่คือจำนวนของสรรพสัตว์ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมในวันนั้น คือภาพที่พระพุทธองค์ทรงเห็นในยามเช้ามืดวันนั้น ด้วยพุทธจักษุ มันกลายเป็นจริงขึ้นมาทุกประการเลยครับ ผู้คนมากมายมหาศาลได้เข้าใจสัจธรรม และเริ่มต้นเดินทางบนเส้นทางสู่การพ้นทุกข์ไปพร้อมๆ กับอาฬวยยักษ์ สุดท้ายเรื่องราวของอาฬวยยักษ์ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้เรากลับไปขบคิดกันต่อนะครับ ว่าบางทีพลังที่มันเปลี่ยนโลกได้จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่กำลังหรืออำนาจ แต่กลับเป็นปัญญาที่มาพร้อมกับความเมตตา เป็นความสามารถที่จะมองเห็นศักยภาพที่ดีงามที่ซ่อนอยู่ในตัวของคนอื่น แล้วก็ช่วยนำทางให้เขาได้พบกับแสงสว่าง ก็น่าคิดนะครับว่าถ้าเรานำพลังแบบนี้มาใช้ในโลกปัจจุบัน โลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดไหน